สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เกม The Farm Sassy Princess ใน part ที่ 4 แล้วนะคะ เราไม่รวม part ที่แล้วนะ ที่เป็น part พิเศษนะ อันนี้ก็เป็นตอนที่ 4 แล้วนะคะ เนื่องจากพี่มอลลี่ได้รับ quest ก็คือพี่ป่วยนะคะ เข้าโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลกับน้องที่ชื่อเบบี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้พี่มอลลี่เล่นตัวละครของแฟนพี่มอลลี่ในเกมที่จีบมาได้ที่ความสัมพันธ์ถึง100อะนะคะ ก็คือนี่ พี่มอลลี่เลยได้เล่นตัวนี้นะคะ นี่คือแฟนของพี่มอลลี่ แล้วเราลองดูซิว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ย เขาจะให้กับพี่มอลลี่กลับเล่นตัวเดิมเปล่า หรือว่าจะให้พี่มอลลี่เป็นแฟน อย่างว่านะคะแบบเนื่องจากเราสนิทกันแล้วก็เราก็ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันใช่ไหม แล้วเขาก็เป็นทหารของพระราชวังนะคะ มาถึงก็มาสร้างบ้านสร้างช่องให้เรานะ เพราะงั้นเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำช่วยพี่มอลลี่ทำธุรกิจของบ้านนะในการปลูกสวนปลูกผักครับผมโอเคนอนนอนได้แล้ว <laughs> เช้าตื่นขึ้นมา ก็ยังเป็นน้องเขาอยู่นะคะ ถ้าทางจะป่วยหลายวันอยู่ เกมนี้ก็มีอะไรน่ารักเยอะค่ะ จริงๆพี่มี quest ที่จะต้องมอบไปแอนเจลิกตัวเนี้ยให้กับแฟนพี่ด้วยนะ แต่พี่เล่นตัวแฟนอยู่ไง มันก็เลย ยังไม่ได้ทำ quest ตัวนั้นนะคะกี่วันนะเราถึงจะกลับมาเป็นคนเดิม เนี่ยค่ะ เนี่ยพี่ต้องมอบ2อันนี้ให้ อ่ะเดี๋ยวเธอก็กลับมานะคะ ในระหว่างนี้ พี่ก็จะซื้อฟางให้น้องวัวอ่ะสำหรับคนที่เล่นและยังไม่เคยมาถึงปีที่3นะคะ อันนี้พี่อยู่ในปีที่3ปีแรกเราอายุ14ใช่ไหมคะ ปีที่2 15 ปีที่3 16แล้วนะคะ โตขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวพอข้าอายุ20กว่าข้าก็จะแต่งงานกับเจ้า อ่ะ ฟางไปใส่ แล้วก็ทำกิจวัตรคล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ ก็คือซื้อ โอ้โห วันนี้มีพืชพิเศษเยอะ แล้วเราก็ขายไป แต่อย่าขายของ quest นะคะ พยายามดู quest แล้วก็อย่าไปขายมัน <laughs> เดี๋ยวนั่งเก็บใหม่ นี่ ถ้าไม่ใช่เป็นแฟนฉันเนี่ย ไม่สามารถเข้ามาได้นะ เพราะฉันเป็นถึงเจ้าหญิงอะ รู้หรือเปล่า ฉันเป็นเจ้าหญิงของอาณาจักรนี้เลยนะ เจ้าหญิง ที่ตอนแรกนอนใต้ร่ม ไม่มีอะไรทำเราก็ขุดพื้นค่ะ ขุดหาของ โอ้ เมื่อกี้ได้พืชพิเศษมาเห็นเปล่า ในวันแบบนี้เราสามารถทอยกาชาได้ โอ้ ได้ต่างหูด้วยอะ ต่างหูกะโหลกเลยนะ ของเลเวล 20 เลยอะ แสดงว่าตอนนี้เกมบ่งบอกเรียบร้อยแล้วว่าพี่มอลลี่เลือกคนนี้นะคะ มาเป็นคนรู้ใจข้างกาย เพราะว่าคำว่าแฟนน่ะก็คือเพื่อนที่สนิทที่สุดของเราถูกเปล่า ปลูกผัก อ่ะครับ ไม่รู้ว่าจะกลับจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้หรือเปล่า เราลองดูนะคะ เอ้า ไปยืนปลูกตรงนี้ ไม่สามารถอ่าน <coughs> เราไปดูซิน้องเบบี้พาเรากลับมาจากโรงพยาบาลหรือยัง ยังไม่กลับเลย ก็เลยต้องเล่นตัวผู้ชายไปก่อนนะคะตอนนี้ เศร้าอยู่ แต่พอเราเล่นตัวผู้ชายรู้สึกว่าจะฝนตกติดต่อกันเลยเนาะ เพราะว่าตัวผู้ชายนี่ไม่สามารถทำคอมโบได้นะคะ พี่เรียกแฟนพี่มอลลี่ตัวนี้ว่าอีธานนะครับผม ตกปลาก็ไม่ได้ <laughs> เศร้าจุง ไม่สามารถตกปลาได้ ขุดดินก็ขุดได้ทีละช่องนะคะ แบบ เขาเรียกว่าผู้ช่วยจริงๆอะ ไม่มีใครสามารถมาแทนที่ของเราในงานของเราได้ งานของเราเราก็ไม่ต้องเป็นคนทำเองถูกไหมคะ เพราะงั้นเนี่ย มันก็ เหมือนสอนชีวิตจริงเราเหมือนกัน นะคะ ว่างานแล้วก็หน้าที่ของเราเนี่ย มันไม่มีใครสามารถทำได้ดีเท่าตัวเราทำนะคะ ถ้าเราทำเองมันจะผิดจะถูกอะไรเงี้ย มันก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำถูกเปล่า เธอน่าจะกลับมาแล้วล่ะ โอเค เนี่ยค่ะ แฟนพี่มอรี่ น่า <laughs> น่ารักไหมคะ แฟนพี่มอรี่ นี่ไงเขาบอกว่า เอ้ย มันมีบางคนนะ อยู่ที่เนี่ยแบบ ก่อนที่เขาจะไปเห็นไหม แฟนเราอะมาช่วยเราเห็นป่ะ ก็คือเราหายไปทั้งหมด นะคะ 3 วัน นะคะ แล้วแฟนเราสุดที่เยิบก็มาช่วยเราเนาะ โอเค EP นี้พี่ก็เอามาให้ดูนะคะ ว่าเราเป็นผู้ชายมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวพี่กลับมาใหม่จ้ะ ใน part ที่ 5 ต่อไปครับ